คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวคือ การเปิดใจรับฟังผู้อื่น
เปลี่ยนความเชื่อ ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือบอกคนข้างๆเราเราก็ก็พลาด
เริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนมีสติก่อนนะครับ
เปลี่ยนพฤติกรรม อย่าคิดว่าเราเอาตัวรอดคนเดียวพอแล้ว
คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
กำลังใจให้กับคนรอบข้างเลยค่ะเขาก็จะมีกำลังใจเรามีกำลังใจเดินต่อไปพร้อมๆกันค่ะ
ผมเป็นครูสอนว่ายน้ำครับผมก็เอาสิ่งที่ผมมีนะครับไปช่วยเด็กหูหนวกไปช่วยเด็กพิการ
เราไม่สามารถทำให้คนเห็นภายในพริบตาแต่ว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีได้
มีสำนึกใหม่มีจินตนาการใหม่มีการปลดปล่อยความสามารถของเราออกมาช่วยกัน
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ทำได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครและทำให้สังคมมันดีคือเปิดประตูบ้านมาส่งรอยยิ้มครับ
ถ้าทุกคนคิดว่าวันละหนึ่งอย่างหนึ่งวันจะมีคนทำความดีหกสิบล้านอย่างขึ้นรถเมล์หนึ่งคันอาจจะมีคนลุกให้ทุกคนนั่งเกือบทุกเที่ยวที่เราขึ้นก็ได้
คุณเองก็รู้ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำหรือยังนั่นเองนั่นคือคิดดีทำดีเริ่มจากตัวเราเองก่อนเลย
เปลี่ยนที่วิธีคิดของตัวเราเองก่อน
เริ่มแก้ไขที่ตัวเองได้
เริ่มต้นที่ตัวเองนี่แหละค่ะ
เราเริ่มต้นที่ตัวเองได้
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน